สุดทางนี้นะครับลอยกระทงนะครับเข้ามาด้านในได้นะครับลูกค้าเดินตรงเข้ามานะครับลูกค้าตรงเข้ามาเลยครับตรงเข้ามาเลย
โอ้ลอยกระทงแบบทันสมัยมากนะครับ ดูนะครับต่างชาติเต็มเลยนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน นี่คือบรรยากาศนะครับ งานลอยกระทงที่ไอคอนสยามนะครับร้านขายกระทงนะครับ สังเกตได้ว่านะครับคนเต็มนะครับ ต่างชาตินะครับชาวต่างชาตินะครับหุ่ม มาซื้อกระทงนะครับกันยกใหญ่ ทักทายสวัสดีพี่ๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามวันลอยกระทงนะครับที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะครับขณะนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ ชาวต่างชาติกำลังหลั่งไหลมาจากรถไฟฟ้า BTS นะครับหรือว่ามาด้วยรถทัวร์นะครับเต็มไปหมด ที่ไอคอนสยามนะครับปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับกับเทศกาลงานลอยกระทงนะครับ ต่างชาตินะครับบินลัดฟ้า มาถึงไทยเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะครับนี่เป็นจุดจำหน่ายกระทงนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ FC นะครับออกไปชมนะครับที่ ตรงที่เป็นนะครับที่ลอยนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศนะครับพี่ๆบอกไว้เลยนะครับที่นี่ บอกไว้เลยนะครับแทบแตกนะครับ ป้าเติมประเทศไทยปังมากนะครับเทศกาลนี้ลอยกระทง festival นะครับจริงๆแล้วนะครับบ่าวกิแหล่งนะครับ ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับคลิปแบบลอยกระทงนะครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่มาเห็นลอยกระทงประเทศไทยนะครับ ปีก่อนๆก็ไม่ได้ถ่ายนะครับลอยกระทง เพราะว่า น่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวแบบนี้นะครับ ไปวัดไปอะไรนี่แหละนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้เห็นนะครับ จัดในห้างยิ่งใหญ่ ทางออกอย่างอลังการแล้วนะครับไอคอนสยาม ดูนะครับทางออกห้าง เจอไทยแลนด์จัดเต็มนะครับ โอ้ตรงนี้มีโขนอีกนะครับตรงนอกมีโขน จัดเต็มจริงๆนะครับ โอ้ นะครับ ดูนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับถูกใจทั้ง ชาวไทยและต่างชาตินะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ยนะครับ มีโขนแสดงอีก
นายหมวดคนหนึ่ง จึงร้อง
ดูนะครับ สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ประเทศไทยนะครับ ลอยกระทงต้นฉบับ ใครก็อยากมานะครับ ฝรั่งถือกระทงเต็มนะครับ เต็มไปหมด ตรงนี้ก็เป็นต้นฉบับอีกนะครับ
ตามเสด็จไป
ดูครับ โอ้ สุดยอดนะครับ
ชน โอ้
ไอคอนสยามจัดเต็มนะครับ ฝรั่งต่างชาติ ขี่คอลูกคอหลานนะครับ โอ้ ชุลมุนนะครับ นักท่องเที่ยวมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ วันลอยกระทงนะครับ ดูเอานะครับพี่ๆ โอ้ย ปลื้มใจนำคนไทยนะครับ มีเทศกาลแบบนี้นะครับ บางคนก็ต้องเดินนะครับ อ้อมนี้นะครับ ต้นคริสต์มาส
ต้องต่อแถว โอ้ย อยากได้แค่รูป อยากได้แค่รูปอย่างเดียว
ถึงกับต่อแถวลงนะครับ หลายสัญชาตินะครับ ก็สังเกตได้ว่านะครับ จะเห็นชาวต่างชาตินะครับ ถือกระทงนะครับ มากับกระทงนะครับ ต่อแถวลงจากนี้นะครับ โอ้ มันไม่ได้ลงง่ายๆนะครับ สำหรับการลอยกระทง
เขาต่อมานะ
ดูครับ บรรยากาศนะครับ ต่อแถวลงลอยกระทงนะครับ ฝรั่งนะครับ เต็มไปหมด ดูครับ อ้อม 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 อ้อมไปนะครับ โอ้ย สุดจะเชื่อนะครับ จัดเต็ม เต็มไปหมดนะครับ อ๋อ ปลื้มใจแทนคนไทยจริงๆนะครับ ที่มีศิลปะ วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีแบบนี้นะครับ อ๋อ สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ชาวต่างชาตินะครับ มาลอยกระทงที่ไทยแลนด์นะครับ ดูเอานะครับ โอ้ ถือกระทงเต็มไปหมดเลย ฝรั่งนะครับ บินลัดฟ้าเพื่อสิ่งนี้ ว้าวจะสุดจะเสื่อจริงๆ บรรยากาศนะครับก็คือต่อแถวนะครับเพื่อที่จะไปลอยกระทง โอ้ คนทั่วโลกจริงๆนะครับมาที่นี่ ดูครับ
พระเลือกเล็ง ฉลาด
ในห้างมาเยอะแล้วครับออกมานอกห้าง
ทะเล
ครับ ก็เป็นสาวฝรั่งนะครับก็ แบบ มาลอยกระทงนะครับถือกระทงโอ้โห สวยๆทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถือกระทงมาแบบนี้เลยฟ้าเตือประเทศไทยนะครับ ดูครับต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ว้าว แบบนี้นะครับโคกข้างบ้านคงเค็มไม่ได้แน่นอนนะครับ เค็มไปก็ไม่เหมือน เพราะไทยแลนด์คือต้นฉบับนะครับ มาที่นี่ได้ลอยกันทุกคนนะครับพี่ๆแต่ก่อนนะครับ อย่างว่าแหละนะครับนี่มันลอยกระทงระดับโลก ก็ต้องรอนะครับตามขบวนแบบนี้แหละนะครับ เป็นชั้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 นลงมานะครับต่อแถว โอ้ เวียนนะครับ อ้อมอ้อมอ้อมกว่าจะได้ลอยกระทงนี่ก็ ต้องมาตั้งแต่ แบบ6 โมงเย็นนู่นแหละนะครับ ดูครับ หลั่งไหลหลั่งไหลนะครับโอ้ จัดใหญ่จริงๆไอคอนสยาม อันนี้เป็นท่าเรือนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับผู้ใดลอยกระทงแล้วนะครับก็จะไปเที่ยวที่ต่างๆอีกนะครับก็มีเรือรับส่งฟรีนะครับ
ที่มาครบยังครับพี่ ติดสติ๊กเกอร์ครบนะพี่ติดสติ๊กเกอร์ครบทุกท่านนะพี่
ดูครับเต็มหมดเลย
ครับ ผมไม่เจอเลยพี่ติดผมไม่เจอแล้วผมกำลังโล่งๆไม่เจอเลย
นี่ไปได้ไหมพี่
ไปไหนครับ อ๋อ
ไปได้ไหมพี่
ไปติดนะพี่มันจะติดยาวเลย
ค่อยๆไปกับคนอื่นได้ไหมตามพี่เขาไปนะ
โอเคพี่ไป
ครับขอบคุณครับ
ไปเราไปเอากระทง
นี่นะครับก็คือพี่เขาบอกว่าไปได้นะครับ ก็ผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดู ก็ติดแน่นอนติด ครับ นี่คือเรือนะครับที่ไปวัดโพ วัดอรุณ แบบฟรีนะครับ
เรือฟรีครับเรือฟรีไปวัดโพนะครับวัดโพวัดโพไทยเรือไทย เรือฟรีครับด้านนี้ครับเรือฟรี ฟรีฟรี boat ฟรี boat ฟรี boat วัดโพวัดโพไทย
นั่นคือบรรยากาศต่อแถวนะครับลงมาจากโน้น
ฟรี boat ครับฟรี boat ฟรี boat วัดโพวัดโพไทย boat ไทย boat สบายกีฬา please
นี่เป็นที่ลอยกระทงนะครับน้ำขึ้นมาแบบนี้เลย
เดินยาวนะครับตามยาวนะครับตามยาวนะครับ
อ๋อนะครับทุกคนอธิษฐานแล้วก็ลอยกระทง แต่คือว่านะครับพี่ๆต้องไปเรื่อยๆนะครับ
ขยับเดินตามไปนะครับเดินตามไปครับทางออกฝั่งนู้นครับทางออกฝั่งนู้นครับ ขยับเดินตามไปครับลอยกระทงเสร็จขยับ ให้ท่านอื่น ลอยกระทงเสร็จขยับให้ท่านอื่นเขาด้วยนะครับ exit exit one way one way exit เราก็เสร็จ ลอยกระทงเสร็จขยับให้ท่านอื่นเขาด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ ลอยกระทงเสร็จขยับให้ท่านอื่นเขาด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ เข้าไปเลยครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอไปเลยอ่ะ ลอยกระทงแล้ว
ก็จะเห็นนะครับต่างชาตินะครับมาลอยกระทงกันยกใหญ่นะพี่ FC ทุกท่าน ดูเอานะครับ
ไอ้เทียนนั้นน่ะที่เขามีตั้งให้อะ จองไว้
ที่มันแคบนะครับพี่ๆถ้าถ่ายไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเราต้องขยับที่ให้คนอื่นด้วยนะครับ จอดไม่ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวมีที่หลบอยู่ คือบรรยากาศนะครับลอยกระทงที่ประเทศไทยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับบรรยากาศแบบนี้ว้าว เต็มไปหมด
ใช่ที่จริงอ่ะเนาะ
โอ้ลอยกระทงแบบทันสมัยมากนะครับ ดูนะครับต่างชาติเต็มเลยนะครับพี่ FC ทุกท่าน โอ้สุดยอดนะครับที่ลอยกระทง กระทงก็จะไหลตรงเต็มหมดนะครับ เนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วย ฝรั่งด้วยนะครับ หลายสัญชาตินะครับ
ตรงเข้ามาด้านในเลยครับลูกค้าตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับลูกค้าเราตรงเข้ามาด้านในเลยครับ
นี่ครับ ตรงนั้นก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับที่กำลัง
어딘가 있겠지.
นี่ครับ
Wait, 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 ได้
<laughs> นี่ครับ บ่อนเพิ่นลอยกระทง ถ้าน้ำขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ไหลลง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ลอยลงมานี้นะครับ ก็ลงเร็วมากนะครับ
Man sieht mich
โอเคนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ปลื้มใจจริงๆ นะครับ ต่างชาติมาลอยกระทงเต็มไปหมดนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ